จ้าสวัสดีจ้า วันนี้ครัวบ้านนอกกินแซ่บพามากินมาม่าจ้า <laughs> อันนี้เป็นมาม่าเกาหลีรสเผ็ดธรรมดาเนี่ยจ้ะไม่ได้แปลกใหม่อะไร
แล้ว
ส่วนอันนี้ก็เป็นมาม่าถ้วยหลอนมาล้านะจ๊ะ ใหญ่หน่อยอันนี้ <laughs> ถ้วยใหญ่หน่อยจ้ะเดี๋ยวเรามาปรุงกันดีกว่าจ้ะ เดี๋ยวขอปรุงอันนี้ก่อนเนาะอันนี้มันต้อง ให้เติมน้ำร้อนไปเลยอะแบบธรรมดาเนี่ยจ้ะมันไม่ไหม้แล้วจ้ะมันก็เข้ากินกันเยอะแล้วจ้ะ นึกยากกินก็เลย มันกินจ้ะเดี๋ยวขอปรุงเครื่องก่อน โอ้ ฉีก ผงลงไปก่อน ใส่เครื่องปรุงลงไปก่อน เป็นหลุดมาล้านะจ๊ะ จ้ะเสร็จแล้วก็ค่อยฉีกซอง เติมน้ำลงไป หน่อยหนึ่งอะจ้ะ เยอะ ประมาณแค่นี้จ้ะ ใส่ลงไป แล้วก็เติมน้ำในนี้
กินมาม่า
โอ้ เดือดเร็วแท้
กินมาม่า
แล้วก็ปิดฝ้าลงไปจ้ะ แต่นี้ก็รอจ้ะรอประมาณ10 นาทีคือ15 นาที อันนี้เราไปลวกเส้นมาแล้วนะจ๊ะเราก็จะมาใส่เครื่อง
วัน กินมาม่า
ลวกเส้น ครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวแม่ทำให้กิน แป๊บหนึ่งนะ เราลวกเส้นไว้แล้วจ้ะเราก็จะมาใส่เครื่อง
กูดี
อันนี้ก็รอไปก่อน
กูดี
นี่เราลวกเส้นมาเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่เครื่องที่ล่างจ้ะ เผาเครื่องที่ล่าง แล้วก็คลุกเคล้าเสร็จแล้ว ลูกชายเกิดอยากกินขึ้นมาอีก ต้องไปชงมาให้ <laughs> แป๊บนึงหนูแป๊บนึงนะครับ โอ้แป๊บนึงนะยังแข็งอยู่เลยไว้ก่อน อันนี้ใกล้ได้กินแล้วจ้ะกำลังเดือดเลยจ้ะเรามาดูกันจ้ะ อันนี้เดือดเดือดมากเลย อันนี้มันสะดวกสบายเมื่อเราไปไร่ไปนาเนาะไม่ต้องพกน้ำร้อนติดไปเลยจ้ะกำลังเดือดเลยจ้ะเพื่อดูเขาคิดกันโอ้คุณหนุกมากละจะอร่อยไหม ชิมก่อนโอ้โหหลุดมาละเผ็ดกลมกล่อมมาเลยดีจ้ะแซ่บดีอันนี้จ้ะก็กินก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องมากๆนะจ๊ะที่คอยเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันจ้ามากินกันเลยจ้ามาหนูมามาโอ้มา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 เลยมากินกับแม่เลยโอ้เก่งเก่งเก่งโอ้โหลูกชายตัวป่วนอันนี้ของลูกชายมันยังร้อนนู่นรอให้มันเย็นแป๊บนึงนะครับแซ่บมากเลยจ้ะแต่ร้อนอยู่ยังเดือดอยู่เลยเก็บอันนี้ก่อนกันแล้วกันไม่ใช้มาม่าเผ็ดมาเลเซียเขาเส้นดำถ้าแบบนั้นเผ็ดจริง อันนี้แบบเผ็ดธรรมดาเนี่ยจ้ะเผ็ดทั่วไปเนี่ยจ้ะใส่ตามอันนี้มาหนูหนูกินนี่นะเอาครับให้ตัวเล็กก่อนยังร้อนอยู่นะครับรอแป๊บนึงยังร้อนอยู่เลย สดน้ำ แซ่บมากเลย ฮัลโหล มาดิแม่ป้อน มา กินไปด้วยป้อนลูกไปด้วยขาว
กินเยอะมาก
มาที่ครับมา มาเร็วหนูเร็ว มาเร็วมา
ร้อน
ร้อนไม่เป่าแล้วอ่ะ ไม่เป่าแล้ว อันนี้ต่อเลยจ้ะ รสมาล่าอร่อยจ้ะหอมอร่อยแซ่บ <coughs> เผ็ด โอ้ ควัน
นี่
เอาแม่มา <coughs> แม่ป้อน มาใกล้ดิแม่ป้อนไม่ถึง ครับ แม่มังลูกมัง <laughs> รสมาละ ข้างล่างหนังยังเดือดอยู่จ้ะ
กินข้าว
โอ้ครับครับครับมากินข้าวเลยกินมาม่าครับ มา ครับ เก่งมากๆเก่งมากๆเลยครับ เผ็ดร้อน สุดยอดจริงๆ แซ่บมากเลยจ้ารสเนี่ย เพื่อนๆลองไปหาลองกินดูนะจ๊ะ อร่อยจ้ะรสนี้ จ้า คลิปนี้ก็แค่นี้นะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ เดี๋ยวป้อนในตัวเล็กต่อก่อนจ้ะ ป้อนในตัวป่วนต่อก่อนจ้ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องมากนะจ๊ะ